สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เค้กมะพร้าวอ่อนบ้านกลางน้ำนะคะ วันนี้เราจะมาดูเค้กขนาด 6 ปอนด์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเค้กหน้าพวงมาลัยนะ ค่ะเค้กตัวนี้นะคะเป็นเค้กขนาด 6 ปอนด์นะคะ ราคา 960 บาทนะคะ ปอนด์ละ 160 นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ได้เบอร์ 0895284599 ตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 10 ปอนด์นะคะ เราจะจัดส่งพื้นที่ใกล้เคียงนะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจหรือ Facebook หรือว่าโทรสอบถามมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ